นินจาหนาวอะค่ะ นั่งตักยายอะค่ะ เน้น เน้น
จ้าเด้อ
จ้าลูก นิน
จ้า
จ้า เร็วๆอุ้ยบอกบอกกับบอกได้เนี่ย
จ้าเด้อ นิน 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 จ้าได้ไหม จ้าเร็ว
ทานทานทา
อืม
ทานัง แมวอะไรทำไมหน้าตาอย่างนี้เนี่ย ฮะ แมวอะไรเนี่ย อุ๊ย แมวอะไรนี่ ตาข้างนึงเหมือนสะท้อนแสงเลย นินจา แต่ว่าไปตรวจแล้วหมอไม่ หมอบอกว่าตาปกติ น้องมองเห็นปกติไม่เป็นอะไร ดูดูมันทำตา ตาคนละสีเลย นินจา อุ๊ย ดูหนวดนินนะคะ ดูหนวดค่ะ อุ๊ย มองกล้องด้วย นินจา นิน ดูนะคะ เขาให้ยายอุ้ม ไหนดูเท้าหน่อยดิ อุ๊ย เท้าชมพู แต่ดำดำ <laughs> นินจา ขนนิ่มนิ่ม นินจาขนนิ่มจริง นี่หนาวอะ นิน อะจุ๊บจุ๊บจุ๊บน้องอ้วนมาจุ๊บละ อันนี้น้องนะคะ น้องอ้วน น้องอ้วน น้องอ้วนจุ๊บพี่นินจาเหรอ จุ๊บพี่นินจาเหรอ อุ๊ย ด่าน้อง นินจาด่าน้องอ้วนทำไมลูก มา อ้วนมา อ้วนมาจุ๊บพี่นินจาหน่อยเหรอ
อืมสิตก
พี่นินจามันไม่พอใจนะคะ ด่าน้องด้วย
บ่ให้อยู่ใกล้
ห่วงยายอะดิ
อืม
ห่วง อืม อ้วนจุ๊บแล้ว อ้วนจุ๊บเลย นี่อ้วนมาจุ๊บหาง
บ่เอาบ่เอา
<laughs> อ้วนจุ๊บหาง เอาไก่ก็ไม่นอน
อืมไก่แม่ลงลูกลูกฮ้อง
จุ๊บมา จุ๊บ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  ไปละ บ๊ายบายค่ะ